ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
อันนี้มึงถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไร
ถ่ายวิดีโอสิ
อ๋อ สวัสดีครับ ก็มาตีกอล์ฟกับคุณแหวนเพชรนะครับ ก็เป็นประจำฮะ ต้องโดนบังคับติดแผ่นแปะ
ไม่ได้บังคับ มึงขอให้กูติดฟรีอยู่มึงอยากได้
บังคับครับเพราะผมจริงๆผมไม่ค่อยชอบติดแผ่นแปะ แต่ว่าเพื่อคุณบังคับแล้ว เท่ากับคุณน่ะ เสนอสิ่งดีๆให้ผมว่าคุณเป็นเพื่อนผม
เพราะมันไม่รำคาญ
แต่ติดแล้ว
มันไม่รำคาญใช่ไหม
ติด ไม่รำคาญติดแล้วดีจริง
อืม
ติดแล้วก็คือกันแดดนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็น yapack Gold ก็จะมีแบบบำรุงผิวนะครับ ด้วย hydrogel แล้วมีโกแล้วก็บำรุงแล้วก็กะว่าจบรอบแล้วจะขออีกสัก 20 แผ่น เพราะว่าช่วงนี้ทองขึ้นราคา
ถูกต้องเลย 99.9 ด้วยนะเนี่ย
จะเอาไปขาย 99.9% ไม่ธรรมดา คือเดี๋ยวแกดี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะทิ้งแล้วคุณช่วยเก็บทองไปขายด้วยนะครับ
เยาวราชรออยู่